ครับสวัสดีครับอ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าคำใสนะครับ ช่องป้าคำใสวันกกอกวันนี้ก็จะ อ่าตามไปดูนะครับว่าเขาแจกอะไรกันนะครับสำหรับวันนี้เห็นตาชาญนะครับ อ่านำรถสามล้อเครื่องนะครับ มีกระตาด้านหลังนะครับ ว่ามีอะไรเราก็ตามไปดูนะครับ อ่าตามไปดู อ่าก็จะเป็นหมูหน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 ูนะครับ หนูอบนะครับ ก็จะเป็นหนูอบอีกแล้วนะครับ หนูอบ
เฮ้ยลุงจิมมี่ได้สองถุงได้เบิ้ลได้เบิ้ล
อ่านะครับก็
ของชิดนะ
อ่านะครับก็หนูหนูเป็นหนูอบนะครับ หนูอบ หนูอบไหนะครับ หนูอบไหนะครับ
โอ่งครับ
อ่านะครับก็
นี่เหรอ
อ่านำมาแจกนะครับนำมาแจก
เขาไปหายังไงครับทำไมมันได้เยอะแยะ
นะครับ
ได้มาทุกวันเลย
นครศรีธรรมราช
คนขยันเนี่ย
ขยันนี่มีแฟนนี่ครับ
ขอบคุณมาก
ผู้ชายมีแฟนนี่ครับ
ยังยัง
อ่าเดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับ มันกล่องอะไรนะครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับอ่าเห็นแต่กล่องนะครับ อ่าเราดูนะครับ มันจะเป็น อ่าตัวอะไรนะครับ
ถามถามคุณตาก่อน
นี่เดี๋ยว
ว่าหนูหนูเยอะไหม หนูยังเยอะไหม
ก็ปกติก็เยอะอยู่
หนูจะพอพอถอดเสื้อแล้วมี
จะพอไหมมันจะพอไหม
ตาหนูถือให้แม่กล้อง
มันจะพอให้ เอฟ ซี ให้ยูทูบเบอร์ทานไหม
ไม่ต้องหรอกตาแกถ่ายอะไรแกก็ได้ แสน
อืม
ดูมีมีตลอด
ตาครับตาบอกบอกน้าแต่ด้วยถ้าไงก็เขียนเบอร์โทรมาติดกล่องมาเลยนะครับ เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรติดกล่องมาเลยครับ
เอฟ ซี ก็จะ
นะตามางี้ตาจะตาจะตาจะ
ไลน์ก็ได้
ตอนนี้มันจะตั้งตั้งข้อได้
add ไลน์ก็ได้
ฝากอะไร
ฝาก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 เบอร์โทรติดกล่องมาเลยนะ
ในป้ายนะ
ฝากน้าแต่ครับฝากน้าแต่
ตาซานเอาหนูมาแจก
อ่าใส่เบอร์โทร
เบอร์โทรมาด้วยเนาะ
แล้วก็แล้วก็ใส่ชื่อ เอฟ ซี มาด้วยก็ดีนะ
อ่า เอฟ ซี บางบางบางที เอฟ ซี ก็ไม่อยากจะประสงค์นามก็แล้ว
อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องหนูย่างนะครับ เป็นกล่องหนูย่างนะครับสำหรับ
ขาย
นี่นี่นี่
ขายพ่อ
อ่ามาอ่าแจกยูทูบเบอร์มาฝากยูทูบเบอร์นะครับ ก็เป็นบางท่านนะครับที่ อ่าจะได้รับนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่ในหัวใจ ของตาชาญนะครับที่จะได้รับ อ่ากล่องหนูเมนูหนูนะครับ อ่าในกล่องไม่รู้อะไรนะครับ ก็ยังไม่เปิดดูนะครับ
เอามาเปลี่ยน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 
บางตัวมันก็ใหญ่บางตัวเราไม่สามารถจะ
ใช้เนี่ยมันเป็นอย่างอยู่ในกล่องคือบ่เปิดจักเทื่อ
ใส่กล่องแล้วก็แล้วเลย
ทำสุกให้เรียบร้อย วันนี้ไม่ได้ใส่พริกไทยเพราะน้ำมนต์ไม่ชอบพริกไทย ใส่เกลือ
เอาลองดูลองดูหลายสูตรเอาเนาะ
ใส่เกลือใส่เกลือวันนี้ใส่เกลือ
เมื่อวานนี้
ใส่เกลือ
เมื่อวานสามกล่องผมมอบให้ให้หมดเลย ผมไม่ไม่ได้กินนะ
ใช่
วันนี้ก็มอบอีกกล่องนึง
ให้คนเขาที่กิน
ยูทูบที่ไม่ได้ไปแบ่งกันกินเด้อ
ใช่
เอาตัวแทนตัวแทน
รับมอบรับมอบ
คนละตอนคนละตอน
แบ่งกันนะครับอืม
แต่กล่องนี้ผมน่าจะ
ได้กินมั่ง
แล้ววันนี้นะผมจะเก็บ
กินกับอะไรพี่กินกับอะไร
กินกับกาแฟไฟไหม
กาแฟไฟ
วันนี้ก็เป็นความโชคดีของผมนะครับช่างพงนะครับ
จะอัพลงแล้วนะครับนั่นจะอัพคลิปลงแล้วนะ
ครับยังไม่เห็นอยู่ว่าในกล่องมันมีอะไรครับอยู่ข้างในนะครับอ่ายังไม่เห็นใครเปิดนะครับ เราก็ อ่าเดี๋ยวนะครับตามไปดูก่อนนะครับตามไปดู
ยายมอง
นะครับ
เอาไปก็ปังกว่า
คุยกันเด้อกินด้วยกันเด้อ
อ้าวลองลองลองเปิดดูลองเปิดดู ลองเปิดดูมันมีอะไรนะครับ เอฟ ซี เขาถามนะครับ
ทำไมมันเบาจัง
หนัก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 
หนักหนักหนักโอ้ยทำไมหนักจังเลย
โอ้ยอันนี้เป็นเป็นหนูนะครับเป็นหนู หนูย่างกรอบนะครับอ่าเห็นกันแล้วนะครับอ่าเป็นหนูย่างนะครับสำหรับ อ่าเมนูวันนี้นะครับเป็น หนูนะครับที่มาฝาก อ่ายู ทูบเบอร์นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ นะครับ รอติดตามคลิปใหม่นะครับอย่าลืมติดตามนะครับ ช่องป้าคำใสนะครับว่าข้างในกล่องมันมีอะไรครับ ขอบคุณนะครับ ติดตามช่องป้าคำใสด้วยนะครับ